สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เสียแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อสุพันธ์เสาทองนะครับผม อยู่ตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมชื่อฟาร์มนะครับโชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มครับผม
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สาม สอง สี่ ห้าครับผม
เสียครับ หลังจากที่ผมมารอบที่แล้วเนาะตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็ ถมสระไปนะครับผมสระตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้คือแต่ก่อนเป็นสระนะครับเป็นสระน้ำ
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนบริบทไปเป็นถมเป็นแปลงหญ้านะครับจะทำเป็นแปลงหญ้านะครับตรงนี้หลังจากที่มาถ่ายคลิปช่วงนั้นนะครับกระแสตอนนั้นวัวก็กำลังกระแสอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับผมราคาวัวก็ดีนะครับผมมีคนมาติดต่อถามสอบถามเรื่องการซื้อขาย
ครับ
ก็หลายตัวอยู่นะครับผม
ครับผม
แต่หลังจากนั้นมาก็กระแสก็เริ่ม drop ลงนะครับผม
ครับ
วัวก็ราคาถูกลงนั้นก็มีอยู่หลายตัวที่เขามาซื้อก็แต่ว่าก็ไม่ได้ขายครับเพราะว่าคิดว่ากระแสมันจะดีขึ้นนะครับก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ขาย
ครับผม
นะครับพอดึงไปดึงมากลับเป็นว่าไม่ได้ขายจริงๆครับผมเพราะว่า
<laughs>
<laughs> เพราะวัววัวราคาถูกลงถูกลงมากๆเลยครับผม
ครับผม มีผลกระทบอยู่ด้วยใช่ไหมครับ เลือดร้อย
ใช่มีผลกระทบหมดนะครับผมเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะเลือดร้อยมันก็คนที่จะ
อ่า
กำลังซื้อเนาะเขาก็จะไม่ไม่มีด้วยครับผมก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเราก็มีผลกระทบอยู่
เดี๋ยวค่อยพาเดินดูวัวนะครับผม วันนี้ต้องบอกว่าเสี่ยมีเคล็ดลับด้วยนะครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยเจอวัวตัวผู้เลย ยังไม่เคยได้ลูกวัวตัวผู้เลย นี่ครับผม เดี๋ยวค่อยเล่านะครับผม ผมขอสอบถามเลยว่า ตัวที่ผมชอบตัวสีขาวตอนที่ผมมาครั้งนั้นครับผม หายไปไหนแล้วครับ
อ๋อตัวที่นั้นเอ่อ ลูกตายนะครับผมลูกตายในท้องนะครับแม่พาลูกออกเขาก็เลยตายไปด้วยนะครับ
โอ้โห ครับ
คือตายทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม หลังจากที่คลอดก็คือก็คือลูกเขาตายในท้องนะครับด้วยภาวะอ่ามดลูกทะลักครับผม
ครับผม
มดลูกทะลักทีนี้ก็เลย อ่าทำให้ลูก อ่าตายในท้องก่อน หลังจากที่ผ่าลูกออกก็แม่เขาก็ตายตามนะครับผม
เตี่ยผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงครับ
ผ่านมาได้ยังไงนะครับผมถามว่าถามว่าในเมื่อเหตุการณ์เนาะเราเราเป็นสิ่งที่เหตุการณ์ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับผม
ในเมื่อมันเกิดมาแล้วนะครับเราก็ต้อง เราก็คิดว่าเอ้าถ้าเกิดมันมันมันยังไงเราก็ต้อง
ต้องสู้ต่อไป
ต้องสู้ต่อไปครับต้องเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเราเลือกที่จะมาทางนี้แล้วครับเราก็อย่าไม่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะทำต่อนะครับผมว่าตามที่เราดูเนาะไม่ไม่ใช่มีแค่แค่เราที่เจอปัญหาคนอื่นเขาก็เจอเหมือนเหมือนกับเราก
ครับผม ครับผม
็ยังสู้ แล้วเราก็ต้องก็ต้องสู้นะครับ ต้องอดทนเอาไว้นะครับผมเพราะว่าเราเลือกที่จะมาทางนี้แล้วนะครับผม
ครับ
อืมเพราะว่าถึงจะสูญเสียไปตัวหนึ่งแต่เราก็ยังมีอีกหลายตัวที่เรายังยังพัฒนาได้ต่อไปนะครับผม
ครับผม
ถือได้กำลังใจจากพวกที่เหลืออยู่นะครับผม
นี่ อันนี้เป็นแบรนด์ของเสียเลยใช่ไหม
ใช่ครับนี่เป็นแบรนด์
ซี บี เอส
ที่นี่เลยนะครับผม
โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับ
ครับ
โอ้โห อันนี้ลูกเขากี่ตัวแล้วเสีย
อันนี้ลูกสามตัวแล้วครับผม
ลูกสามตัวเขาเป็นสายไหนครับตัวนี้
ครับ เป็นลูกของ เอช ซี อาร์ เก้าเก้าศูนย์ ครับผม
เอช ซี อาร์ เก้าเก้าศูนย์
ครับผม
สวยมาก ตอนนี้เขาท้องอยู่ไหม
ท้องอยู่ครับผมท้องท้องท้องประมาณห้าเดือนแล้วครับผม
ท้องกี่เดือนแล้วครับ โอ้โห สวยจริงครับ
ท้องห้าเดือนแล้วครับ
นี่นี่ครับผมตัวนี้ โอ้ ตัวนี้แหละครับ
ตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นแม่เพิ่งจะผสมไปครับผมยังไม่ผ่านรอบเป็นแม่ของน้องไลล่านะครับน้องไลล่าเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
อ๋อ น้องไลล่าลูกเขาอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมไปเดี๋ยวไปดูกันครับ
วัวเชื่องทุกตัวครับแต่ไม่ไม่ชนครับผมไม่ชนครับ
นี่นี่ วัวเชื่องทุกตัว นี่ เสื้อก็จะเป็นโชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มครับ
ไลล่านี่ลูกของแม่ตัวนั้นนะครับผมเป็นลูกของ
ครับ
Red Q สี่สามห้าครับ
โอ้ดิคิวสี่สามห้า
Red Q ใช่ครับผม
สวยมากนะครับผม อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับผมว่าฟาร์มของเสียเขาไม่เคยมีตัวผู้เลย สุดยอดจริง
ครับเพราะว่าผมผมจริงๆที่ไม่มีตัวผู้ก็เพราะเราเลือกใช้แต่น้ำเชื้อแยกเพศไงครับผมก็มีโอกาสที่จะได้ตัวตัวเมียนะครับผม
นี่ นี่ครับผม ครับผม
โอกาสได้ตัวเมีย
ตั้งแต่ใช้น้ำเชื้อแยกเพศมา ยังไม่เคยได้ตัวผู้เลย
ยังไม่เคยได้เลยครับผมมีแต่ตัวเมีย
ถ้าเป็นภาษาลาวที่เขาพูดว่าอะไร คือหมานแท้
มันแท้
ครับผม จริงๆนะครับผมผลิตออกมาเยอะเหมือนกันเนาะ เสียเนาะ
<laughs> ใช่ครับผมผมผิดออกมาเยอะ
ดูครับ มีแต่ตัวเมียนะครับผม
อันนี้อันนี้เป็นน้องแฝดนะครับผมแฝด
อันนี้แฝด
แฝดลูกลูกลูกของอ่าเรดคิวสี่สามห้าเหมือนกันครับผม
แฝดคู่เมียเลย ดิคิวสี่สามห้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
ชอบอะไรในพ่อตัวนี้ครับ
คือผมชอบลักษณะของพ่อเขานะครับผม
อ๋อ
เรื่องสีเรื่องโครงสร้างอะไรเงี้ยครับผมตอนปีที่แล้วผมเลือกใช้ตัวนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมที่ที่ได้ลูกมานะครับผมเนี่ยอันนี้ก็สี่สามห้าตัวนั้นก็สี่สามห้าเหมือนกันครับแม่เขาสีขาว
ครับผม ครับผม ครับ
แต่ว่าได้ลูกสีแดงเนี่ยไปดูไปดู
โอเค แล้วอย่างสีขาวนี่แหละครับผมนี่
สีขาวนี่เป็นลูกของรูฟัส
โอ้รูฟัสนะครับผม
รูฟัสสามสามสามครับผม
ครับผม อันนี้ปีกว่าแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ผสมไปแล้วครับยังไม่ผ่านรอบครับต้องรอ้ต้องรอผ่านรอบต้องรอตรวจท้องครับผม
โอ สวยนะครับ ผมชอบวัวเทานะ ผมชอบจริงครับวัวเทาเนี่ย
ครับ ครับโครงสร้างเขาดีแข้งขาก็ใหญ่นะจริงๆแล้วรูฟัสเป็นตัวสีแดงนะครับผมแต่ว่าแม่เขาเป็นขาวเขาก็เลยได้ได้ลูก
ครับผม ออกมาขาวเลย
ใช่ครับ
นี่นี่ครับผม กี่เดือนแล้วนะตัวนี้
ตัว
ถึงเดือนยัง
ตัวแดงนี้หรือตัวนี้ตัวนี้เหรอครับตัวนี้ยังไม่ถึงเดือนครับผม
ตัวเนี้ย ยังไม่ถึงเดือน
ยังครับ
ฝั่งนี้แหละครับ
ตัวนี้สี่เดือนแล้วครับผมสี่เดือนลูกของ
สี่เดือน
Red Q สี่สามห้า
นี่เรคิวสี่สามห้าอีกแล้วนะครับ
ครับ แม่เดียวกันกับน้องไลล่านี่น้องปันวาด
ครับผม สวยจริงครับ
เนี่ยแม่เขาครับผมแม่เขาก็เป็นสีขาวเลี้ยงวัววัวบ้านๆนี่แหละครับผม
ฝั่งนี้แม่เขา เมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นเลือดร้อยเลยครับ
ก็ก็ก็อยากจะเปลี่ยนให้ราคามันสูงขึ้นดีขึ้นนะครับไหนๆเราเลือกที่จะเลี้ยงแล้วเราก็เลยเรียกให้อ่าราคาที่มันดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้น ครับผม เลี้ยงวัวบ้านๆมากี่ปีถึงเปลี่ยนมาเป็นเลือดร้อยครับ
วัวบ้านๆที่เคยเลี้ยงก็เลี้ยงสมัยก่อนนะเลี้ยงปล่อยทุ่งธรรมดาสมสมัยพ่อสมัยแม่พาเลี้ยงนะครับผม
ครับผม
ครับก็ก็ก็หลายปีอยู่นะแต่ผมมาเลี้ยงจริงๆตอนที่ผมมาอยู่ผมก็เลี้ยงประมาณประมาณสองปี
ครับ
ผมถึงได้เปลี่ยนมาเป็นเลือดร้อยครับผม
อันนี้วัวใครครับเสียเนี่ย
วัวของพี่สาวครับก็ใช่ครับก็
วัวของพี่สาวเอามาฝากเลี้ยง
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นลูกผสมหรือว่าอะไรครับเสียข้างหลัง
อันนี้ลูกเลือดลูกผสมครับผมแม่นี่แม่แม่เขา
อันนี้เป็นลูกผสม อ๋อแม่เขาฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นวัวของพี่สาว
ใช่ครับ
ครับผม ผมถามเลยว่ามีตัวไหนที่แบบเป็นต้นกำเนิดของฟาร์มเสียเลยไหม
ต้นกำเนิดของฟาร์ม
ยังอยู่ไหม
ต้นกำเนิดไม่อยู่แล้วครับผม
ไม่อยู่แล้วใช่ไหมขายไปแล้ว
ใช่ครับแต่เป็นตัวแรกของฟาร์มก็คือตัวนั้นนะครับผม
ตัวแม่ที่ผมถ่ายตอนแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อันลูกลูกของเขาที่เดินอยู่ข้างหลังลูกของสี่สามห้าเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวมาดูครับผม
อันนี้อันนี้นี่เลือดร้อยตัวแรกเลยที่เบอร์เป็นเบอร์หนึ่งตัวแรกหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตัวนี้ครับผมนี่ อันนี้คือตัวแรกเลยนะครับ
ลูกของ ใช่ครับลูกของ เอช ซี อาร์ เก้าเก้าศูนย์ครับผม
ครับ อันนี้ก็ดิคิวสี่สามห้าเหมือนเดิม
ใช่ครับ
โอ้โห ชอบเลย วัวแอบตดนะ <laughs> นี่ครับผม โอเค อันนี้คือชอบวัวพ่อพันธุ์ตัวนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับก็เลยเลือกใช้ตัวนี้คือปีที่แล้วผมเลือกใช้ตัวนี้เกือบทุกตัวเลยครับใช่ครับที่ได้มาก็ได้มาหลายตัวอยู่สี่สามห้า
หมดเลยโอ้โห
สี่สามห้านี่หลายตัว
เอาเป็นว่าปีที่แล้วผสมสี่สามห้านี่เกือบหมดทุกตัว
ใช่ครับ
โอ้โห ยอมเลย นี่ครับ ชอบในตัวนี้จริง แต่ว่าเขาจ่ายลูกดีเนาะ
เขาก็ใช่ครับ
จ่ายลูกดีทุกตัวเลยครับผม
ดีครับผม
ตัวนี้อายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งขวบกว่า
อายุหนึ่งขวบกว่า
ครับ
อ่า ท่านใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มก็สามารถโทรมาติดต่อได้เลย
มามาได้เลยครับผมติดต่อได้เลยครับที่เบอร์
จับพิกัดมาได้เลยนะครับผม โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับ
ครับ
มือใหม่ๆครับผม จับสัตว์ไม่ค่อยเก่งอ่ะ เสียไปเรียนผสมวัวมาด้วย อยากให้แนะนำสักหน่อยครับ แบบง่ายๆเลยให้เข้าใจง่ายๆเลย
การ การจับสัตว์วัวเหรอครับผมจับสัตว์วัวนะวัวถึงจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเนาะถ้าเขาอยู่ด้วยกันยังไงเขาเขาปีนกันอยู่แล้วครับผมเราก็สังเกตน้ำเมือกแค่นั้นนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
เมือกใสออกก็โอเคเห็นเห็นเขาปีน ไล่ปีน ไล่โคมกันนะครับผม
ครับ
เราก็สังเกตแค่นั้นแหละครับผม
แค่นี้เลย
ใช่ครับจับสัตว์ไม่ถูกบางทีมันไม่ไม่เป็นสัตว์ที่ไม่ชัดเจนไงครับผมเวลาเขาปีนก็ปีนแบบกระปิดกระปอยอย่างเงี้ยปีนแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาตามปีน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 อย่างเงี้ยชัด
อืม ครับ
ชัดเจนแน่นอนครับผม เป็นสัตว์ชัดเจน
ระบบการดูแลระบบการเลี้ยงยังไงบ้างครับที่ฟาร์มครับ
ระบบการดูแลก็จะมีให้หญ้าสด นะครับในช่วงช่วงเช้า
ครับผม
นะช่วงเที่ยงเที่ยงอย่างนี้เราก็จะปล่อยให้เขากินฟางเดินเล่นนะครับผมแล้วก็ช่วงเย็นเราก็ให้อาหารข้นครับผม
ครับ ครับ
อาหารข้นที่เป็นแล้วก็ผสมพวกพรีมิกอะไรต่างๆพวกอาหารเสริมเขานะครับผมสองเดือนครับผม
ประมาณสองเดือนนี่วัวกลับสัตว์แล้ว
ครับ
นี่ครับผม อยากได้ลูกวัวตัวเมียก็ต้องใช้
นำเชื้อแยกเพศนะครับผม
นี่ ตามนี้นะครับผม
ครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
ครับ
ถ้าอยากได้ลูกวัวตัวเมียก็ต้องใช้น้ำเชื้อแยกเพศนะครับผม
ครับผมมีโอกาสที่จะได้ตัวเมียเยอะไงครับผมแต่แต่เท่าเท่าที่ผมเลือกใช้มาก็ได้ตัวเมียทุกตัวนะสูตรทุบไข่นะครับผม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 ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมส่วนมากใช่ไหมครับผมส่วนมากก็จะใช้น้ำเชื้อแยกเพศก็จบแค่นั้นแหละครับ
ครับผม ครับ ไม่เคยได้ใช้ใช่ไหม จบเลย
ใช่ครับ
และการผสมต้องตรวจไข่ก่อนทุกครั้ง
ใช่ครับส่วนมากผมก็จะเลือกหมอที่เขามีเครื่องซาวตรวจไข่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีโอกาสที่จะติดสูงบางทีเราจับสัตว์จะจริงแต่ว่ามันอาจจะไม่แม่นนะครับช่วงเวลาที่ตกไข่อาจจะอาจจะอาจจะไม่ไม่ไม่แม่นนะครับ
ครับ งั้นผมขอถามเสียอย่างนี้ เสียไปเรียนผสมมาทำไมถึงไม่ผสมเองครับ
ที่ไปเรียนผสมมาที่ไม่ผสมเองเพราะว่าเรายังมีเครื่องมืออุปกรณ์การตรวจไข่อะไรไม่พร้อมครับผมผมก็เลยเลือกที่จะใช้หมอเพราะว่าน้ำเชื้อเราใช้น้ำเชื้อที่แพงด้วยนะครับผมการที่ไปเรียนมาก็เพื่อเป็นพื้นฐานในการเลี้ยงวัวนะเพื่อเพื่อเป็นการ
นี่
ศึกษาเรียนรู้วิธีการจับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อให้แม่นขึ้นเพื่อให้มีความรู้พื้นฐานนะครับ
ครับผม ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูลูกวัวอีกสักหน่อยนะครับผม ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้อันนี้น้องโบครับผม
ฝั่งนี้น้องโบ
น้องนุ่นครับ
น้องนุ่น
นุ่นกับโบครับผม
อ๋อ นุ่นกับโบนะครับผม แต่ไม่มีน้องพรนะครับ <laughs> นี่นี่โอเค นี่ครับ อ่า น่ารักเนาะ
น่ารักครับผมเชื่องครับเชื่องครับเรียกชื่อแล้วก็มานะครับผมเนี่ย
ครับผม อืม เรียกชื่อแล้วก็มา
ใช่เรียกชื่อวิ่งวิ่งตามเลยครับ
โชคดีมากนะครับผม ได้ลูกวัวตัวเมียและสองตัวด้วยนะครับโอ้โห
ผมโชคดีมากเลยครับผม ใช่
โชคดีจริงๆครับ
เนี่ยแหละครับการเลี้ยงวัวนะครับที่ไม่เราก็มีสูญเสียบ้างมีได้ บ้างเนาะมันทดแทนกันไปอะครับผม
ครับผม
อดีตมันก็มันก็ผ่านมายังไงเราก็ต้องอยู่ให้ได้
ครับผม
ครับ
ดาวไหมตอนนั้น
ความรู้สึกนะครับความรู้สึกก็มีดาวลงบ้างนะครับผมแต่เราก็คิดว่ายังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปในเมื่อเราเลือกทางนี้แล้วครับผมก็ยังคิดถึงวัวอีกหลายๆตัวที่ ที่ยังอยู่กับเราอะครับผม
ครับผม
ที่จะพัฒนาช่วยเราต่อไปอะครับผม
พอจะเกริ่นราคาได้ไหมว่าตัวนั้นที่เสียไปราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสี่กว่าๆครับผม
โอ้โห นี่ครับผม ผมเลยถามว่าทำไมเสียถึงก้าวข้ามจุดนั้นมาได้ไง
เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าก้าวก้าวข้ามจุดนั้นมาได้ผมผมไม่ได้เสียตัวเดียวนะปีนั้นนะผมเสียไปทั้งห้าตัว
โอ้โห เนื่องในสาเหตุอะไรครับเสีย
สาเหตุเกิดจะเป็นสาเหตุ เดียวกันนี่แหละครับผม
โอ้ครับ
เดี๋ยวลูกเล็กด้วย
ลูกเล็กเกิดจากอะไรครับเสีย
ลูกเล็กเนี่ยตอนนั้นเป็นป่วย
อืมครับ
ป่วยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเลยครับลูกวัววิ่งเล่นอย่างเงี้ยต้อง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 ตอนตกเย็นมาก็ท้องเสียแล้วก็
ไม่ทราบสาเหตุเลย เสียปลูกหญ้าไว้เยอะไหมครับ
หญ้าตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่ไร่ครับ
เจอแล้งแบบนี้เป็นไงครับตอนนี้
ตอนตอนนี้ตอนนี้เจอแล้งอยู่ครับแต่ยังพอได้ตัดอยู่ครับผม
ครับผม
คือยังสูบน้ำห้วยไว้อยู่
ขนาดรดน้ำยังไงก็ไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหครับผม
เนี่ย แปลงหญ้าก็จะมองไปก็จะเห็นนะครับผม
แปลงหญ้าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ครับ
มองลอดประตูไปนะครับ เขียวๆอยู่เลยนะครับ เป็นหญ้าอะไรครับเสีย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นหญ้าไหนครับผมหญ้าไหน
อ๋อเป็นหญ้าไนท์ เดี๋ยวมาดูวัวที่นอนอยู่นะครับ นี่ โอ้
เนี่ยเนี่ยวัวเวลาเวลาเขาท้องเขาจะกินเยอะขึ้น
ครับผม
พอเขากินเยอะขึ้นนะเขาก็จะอ้วน
ครับ ครับ
นะครับ
โอ้โห สวยมากครับ
สังเกต
ซี บี เอส นะครับผม เป็นแบรนด์ของเสียเขาเลยนะครับ
อันนี้ตัวที่สองของฟาร์มครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่สองของฟาร์ม
ศูนย์ศูนย์สอง
ลูกกี่ตัวแล้วครับเสีย
ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวแรกครับผม
อ๋อ โอ้โห นี่ครับ ผมต้องบอกว่าเป็นวัวที่ลึกมากนะครับ ใหญ่มากเลยครับผมเนี่ยโอ้โห นี่ครับ วัวก็ประมาณนี้นะครับผมมีวัวเลือดร้อยทั้งหมดเลยส่วนวัวที่เป็นลูกผสมเป็นวัวที่ฝากเลี้ยง
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับโอ้โหนี่ ดูลูกวัวแต่ละตัวนี่นี่ครับผม
แกนยู
โอ้สวยมาก
แกนยูนี่ลูกแกนยู
โอ้ครับ
เนี่ยลูกสี่สามห้านะครับ
ลูกสี่สามห้า
เด็กดู
สีแดงมากนี่นี่ครับผม
อันนี้ฝึกบ้างแล้วครับผม
ฝึกบ้างแล้วโอ้โหครับผม
ครับฝึกให้ฝึกให้เขาเชื่องเฉยๆแต่ไม่ได้ลงสนามหรอกครับผมเพราะว่าทีมงานผมไม่พร้อม
ครับ
<laughs> ที่จะเดินสนามส่วนมากเขาจะเลี้ยงแบบฝึก
อ๋อ
ฝึกให้เขารู้จักจูงจากเชือกบ้างอะไรเงี้ยครับผมเวลา
ครับผม
ไปอยู่
โอ้โห
นะครับผมก็แนวคิดแหละครับการเลี้ยงวัวเนาะไหนๆเราก็เลือกที่จะเลี้ยงแล้วนะครับผมจริงๆแล้วผมก็เลี้ยงวัวประจำอยู่แล้วนะครับผมในการสูญเสียมันก็มันก็ย่อมมีนะครับผม
ครับผม
คือเราต้องทำทำใจตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับว่าว่าการสูญเสียมันต้องมีแน่นอนนะครับผมมันต้องขึ้นแน่นอนนะครับผม
มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน ครับผม
แต่ว่าให้เราสู้ยังไงเราก็สู้นะครับเราก็สู้ที่อดทนนะครับผม
ครับ
ในบางสิ่งบางอย่างปัญหาเนาะมันไม่ได้แก้ไขได้แค่ในวันเดียวเนาะใช้เวลาในในการที่จะช่วย ในช่วยเยียวยานะครับผมมีอยู่แค่นี้แหละอดทนนะครับผม ต้องใช้ความอดทน
อดทนถึงจะผ่านไปได้
ใช่อดทนถึงจะผ่านไปได้
นี่
ครับ
โอเคเอาเป็นว่าล้มแล้วต้องรีบลุกแล้วกัน
ล้มแล้วต้องรีบลุกครับผมสำคัญที่สุดก็คือใจเรานี่แหละถ้าใจเราสู้นะอะไรก็
ครับ ผ่านไปได้หมด
อะไรก็ผ่านไปได้หมดครับผม
นี่ ฝากเบอร์ติดต่ออีกสักครั้งหนึ่งครับเสีย
เบอร์ติดต่อนะครับก็ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สาม สอง สี่ ห้าและอีกเบอร์หนึ่งนะครับผมศูนย์ หก สาม เจ็ด ห้า สี่ แปด แปด เจ็ด ห้าครับผม
สามารถโทรมาปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผม
ได้ครับผมได้ได้
อ่า โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ